เด็กปั๊มวัย สิบเก้า สู้ชีวิตแต่เด็กหอบน้องๆสามคนหนีพ่อแม่ติดยาจะนำตัวไปค้ามนุษย์ต้องทิ้งฝันเพื่ออนาคตน้อง ในอรรถวิทย์อวิสัยหรือปลายอายุ สิบเก้า ปีเด็กปั๊มสู้ชีวิตได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตแสนจะหดหู่เมื่อตัวเองนั้นเป็นพี่ชายคนโตต้องคอยดูแลน้องทั้งสามคนหลังจากตัดสินใจหนีพ่อกับแม่มาเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะไม่อยากอยู่ในวงโคจรยาเสพติดและไม่อยากให้แม่นั้นเอาน้องไปขายให้กับลูกค้าโดยนายอรรถวิทย์บอกว่าตัวเองมีพี่น้องทั้งหมดทั้งสี่คนซึ่งตัวเองนั้นเป็นพี่ชายคนโตตั้งแต่จำความได้ตอนอาศัยอยู่กับพ่อแม่และก็ย่ามักจะเห็นพ่อกับแม่นั้นเสพยาเป็นประจำทำให้จำกลิ่นของสารเสพติดเหล่านั้นได้พ่อกับแม่ใช้ชีวิตทั้งยาเสพติดส่งยาเสพติดเสมอย่าก็บอกตนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหล่านี้เพราะมันไม่ดีตนเคยเตือนพ่อกับแม่ไปแล้วแต่ทั้งคู่ไม่ฟังแม้กระทั่งมีน้องสามคนพ่อแม่ก็ไม่เลิกต่อมาพ่อแม่ถูกจับในคดียาเสพติดทำให้ตนกับทั้งสี่คนนั้นอาศัยอยู่กับย่าเล็กและก็ย่าใหญ่ ท่านทั้งสองคนก็ดูแลพวกเราดีมากไม่เคยปล่อยให้อดอยากทุกครั้งที่เงินเดือนออกก็จะพาไปกินของอร่อยเสมอจนชีวิตมาพลิกผันเมื่ออายุได้สิบสองปีคุณย่าทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตพ่อกับแม่ก็ยังอยู่ในคุกทำให้ย่านั้นไปฝากฝังไว้อยู่กับอาตอนนั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปแต่อยู่ได้ไม่นานอาก็เลี้ยงพวกเราไม่ไหวจึงตัดสินใจติดต่อไปหาพี่สาวซึ่งเป็นแม่เดียวกันแต่คนละพ่อมารับพวกเราไปดูแลซึ่งตอนแรกพี่สาวก็มารับไปอยู่มีกินมีใช้พาไปเที่ยวทะเลที่พวกเราไม่เคยไปจากนั้นพี่สาวก็พาไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดด้วยกันแต่ก็ปรากฏว่าพี่สาวก็มีปัญหากับแฟนอีกทำให้ไม่สามารถจะเลี้ยงพวกเราได้เหมือนเดิมในช่วงแรกก็ยังส่งเงินมาให้แต่พอช่วงหลังๆพี่สาวก็ค่อยๆหายไปพวกเราก็เลยต้องเริ่มต้นในการดูแลตัวเองขณะนั้นเนี่ยยังอยู่ชั้นมสองโชคดีที่มีคุณลุงใจดีอาศัยอยู่บ้านใกล้ๆกันเอาอาหารมาให้พวกเราทานทุกวันตอนนั้นรู้สึกท้อแท้ในชีวิตเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเคยคิดว่าอยากจะไปตามย่าเพื่อให้ทุกอย่างมันจบแต่หันมาเห็นน้องๆสามคนที่รอเราอยู่ครั้งหนึ่งอยากจะบวชตลอดชีวิตเพื่อให้น้องมีข้าวกินในทุกวันด้วยแถมที่ผ่านมาเคยเกือบหลงผิดจะไปส่งยาบ้าเพราะคิดว่าจะได้เงินมาเยอะแล้วก็เอาไปเลี้ยงน้องที่เหลือแต่ก็ล้มเลิกความคิดนั้นไปเพราะว่าไม่อยากจะติดคุกถ้าเราติดคุกแล้วน้องไปติดยาอีกก็ไม่อยากจะให้ชีวิตแย่มากไปกว่านี้ตลอดระยะเวลาสองปีที่ต้องทนดิ้นรนหางานรับจ้างทำแล้วก็ดูแลน้องๆสามคนช่วงเวลานั้นลำบากมากแต่ก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา กระทั่งต่อมาแม่ออกจากคุกและมาอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งแม่ก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิม พาผู้ชายเข้ามาในบ้าน แล้วก็พลอดรักกันต่อหน้าต่อตาลูก พ่อเลี้ยงบังคับให้น้องๆทุกคนไปส่งยา ถ้าหากไม่ไปพวกเราก็มักจะโดนทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาวันหนึ่งแม่บอกว่าจะเอาน้องสาวคนกลางเนี่ยไปขายให้กับลูกค้า อ้างว่าจะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ในขณะนั้นน้องยังเรียนอยู่ชั้นประถมอยู่เลย ตัวเองนั้นรับไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมให้แม่เอาน้องไปขายเด็ดขาด ตนคิดว่าแม่จะเอาน้องไปขายจริง เพราะก่อนหน้านี้แม่เคยติดคุกในคดีค้ามนุษย์มาก่อนด้วย เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต ตัวเองก็เลยต้องพาน้องสามคนออกมาจากแม่ เพราะไม่อยากจะให้น้องมีชะตากรรมที่เลวร้าย และไม่ติดต่อแม่อีกเลย ตอนนี้มาอาศัยอยู่กับบ้านเช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย ตัวเองมีอาชีพเป็นเด็กปั๊ม ทำงานส่งน้องเรียน ส่วนน้องคนอื่นๆ เลิกเรียนไปก็หาอาชีพเสริมทำ น้องคนรองนั้นไปเป็นลูกจ้างดูแลสัตว์ได้วันละสามร้อยบาท น้องคนกลางก็ดูแลบ้านซักผ้าทำกับข้าวให้ทุกคน และก็จะเป็นคนคำนวณค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เพราะน้องเก่งคณิตศาสตร์มาก ส่วนน้องคนเล็กอายุ สิบสอง ปี หลังจากเลิกเรียนมา ก็ไปรับจ้างขายนมเปรี้ยวทุกเย็น นายอรรถวิทย์บอกว่าไม่คิดว่าชีวิตจะลำบากขนาดนี้ ในอายุ สิบเก้า ปี เพื่อนๆได้เรียนมหาวิทยาลัย ใส่ชุดนักศึกษา แต่ผมจบแค่มสาม ความฝันก็อยากจะใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกับคนอื่น เคยคิดอยากจะใส่ชุดนักศึกษาสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ตอนนี้มีความคิดเปลี่ยนไป อยากจะทำงานส่งน้องเรียนมหาวิทยาลัยให้ได้ เพราะว่าน้องเก่ง อยากจะให้น้องได้เป็นหมอ มีอาชีพ มีอนาคตที่ดี ส่วนวันนี้ผมมีความสุขแล้วที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับน้องๆทั้งสามคน แต่ก่อนคิดว่าอยากจะมีบ้านหลังใหญ่โต แต่ตอนนี้บ้านเช่าแค่นี้ก็อยู่ได้ยังมีความสุขแล้ว เพราะว่าเรามีกันแค่นี้ พี่คนนี้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ในวันไหนที่พี่ไม่อยู่ก็อยากจะให้น้องดูแลตัวเอง แล้วก็น้องๆคนที่เหลือต่อไป